พี่พรเปิดตัวแฟนใหม่หวานทะลุจอ ช่วยกันทำมาหากินเป็นทุกอย่างให้แล้วทำเอาแฟนคลับดี๊ด๊าเมื่อพี่พรโพสต์คลิปคู่กับบุคคลปริศนาในลักษณะหวานแหววน่ารัก จนอดไม่ได้ที่จะเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าคนนี้ใช่รักครั้งใหม่ของพี่พรหรือเปล่า ซึ่งพี่พรก็ได้ยืนยันแล้วว่าใช่ พร้อมเปิดตัวแฟนใหม่เป็นสาวหล่อหน้าตาดี เปิดใจความรักครั้งนี้เป็นทุกอย่างให้ได้ พร้อมช่วยกันขายของทำมาหากิน พี่พรเปิดตัวแฟนใหม่โพสต์คลิปหวานมดขึ้นจอลงในช่อง TikTok ซึ่งมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามเป็นจำนวนมากว่าข้างๆใช่แฟนใหม่พี่พรหรือไม่ พี่พรบอกว่าใช่ค่ะ แฟนพี่พรเป็นสาวหล่อไม่ใช่ทอมเรียกว่าเพื่อนที่รู้ใจ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ